สวัสดีค่ะเมเม่ขุนพยากรณ์นะคะ ยินดีต้อนรับชาววันศุกร์นะคะ ท่านที่เกิดวันศุกร์ทุกท่านเข้าสู่คลิปบทสวดมนต์ประจำเดือนตุลาคม 2566 ค่ะ มาดูกันว่า บทสวดมนต์ประจำเดือนที่จะนำพาเรื่องดีๆมาให้กับชาววันศุกร์จะเป็นบทสวดไหนและเสริมเรื่องอะไรบ้างนะคะ วันนี้เมย์ใช้ไพ่พุทธานุภาพไทนี่สยามทาโร่แล้วก็ไพ่ตรวจบุญตรวจกรรมนะคะ เป็นไพ่ฝีมือคนไทยทั้ง 3 สำรับเลยนะคะ อุดหนุนลิขสิทธิ์คนไทยด้วยกันนะคะชาววันศุกร์นะคะ ที่ไม่มีเวลาไปสวดมนต์ที่วัดไปทำบุญที่วัดนะคะ หรือว่า ไปบนบานศาลกล่าวที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เขาว่าขลังกันนักกันหนาให้โชคให้พรเด็ดๆนะคะ เราสามารถที่จะตั้งจิตอธิษฐานนะคะ แล้วก็ สวดมนต์ภาวนาอยู่ที่บ้านได้วันนี้ใช้ไพ่พุทธานุภาพเพื่อเป็นสื่อกลางในการเลือกบทสวดมนต์1ใบนะคะสำหรับชาววันศุกร์ทั้งหลายค่ะมาดูกันค่ะ และบทสวดมนต์สำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์ประจำเดือนตุลาคม 2566 ได้แก่ บทสวดมงกุฎพระพุทธเจ้าค่ะ เมื่อตั้งนะโม3จบแล้วสวดดังนี้นะคะ อิติปิโสวิเสเสอิ อิเสเสพุทธนาเมอิ อิเมนาพุทธตังโสอิ อิโสตังพุทธปิติอิ เดี๋ยวท้ายคลิปเมจะแนบรูปภาพบทสวดหน้าไพ่ไว้ให้ด้วยนะคะ เผื่อท่านใดอยากจะดูบทสวดจากหน้าไพ่เลยนะคะ ต่อมาเรามาดูกันค่ะว่าบทสวดมงกุฎพระพุทธเจ้านี้ ถ้าชาววันศุกร์ชาวเราวันศุกร์สวดตลอดเดือนตุลาคมจะป้องกันคุณในเรื่องใดบ้างนะคะ อ๋อคนเกิดวันศุกร์ใบแรกขึ้นไพ่ฟังธรรมค่ะ แสดงว่าในเดือนตุลาคมเนี่ยอาจจะการฟังธรรมอาจจะทำให้คนเกิดวันศุกร์นั้น จิตเป็นสมาธิมากขึ้นนอกเหนือจากการสวดมนต์นะคะ หรือมีความสงบร่มเย็นทางจิตใจมากขึ้น ป้องกันคนที่เข้ามาหลอกลวงทำให้คุณมีสติมากขึ้นนะคะ แล้วพิจารณาได้มากขึ้นว่าใครกันหน้าที่เข้ามาแล้วมาเอาผลประโยชน์มาหลอกลวงจากกับคุณนะคะ แล้วก็จะส่งเสริมให้คุณได้เจอแต่คนที่มีสัจจะรักษาสัจจะวาจากับคุณนะคะ หรือ ตัวคุณเองก็จะได้พบกับคนที่ ได้รักษาสัจจะวาจาได้ตกปากรับคำกับคุณไว้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะอวยพรท่านที่เกิดวันศุกร์ในเรื่องใดอีกบ้างคะ อวยพรในเรื่องของการเงินค่ะในเรื่องของความช่วยเหลือต่างๆนะคะถ้าหากคุณลำบากติดขัดมีปัญหาอะไรประการใดก็มีคนคอยช่วยเหลือด้วยนะคะอีกทั้งไพ่สี่ไม้ขึ้นนะคะแสดงว่าจะได้รับการสนับสนุนจากคนใกล้ชิดนะคะครอบครัวสนับสนุนเพื่อนเพื่อนสนิทสนับสนุนไม่ว่าคุณจะพบเจอปัญหาอะไรใดๆก็ตามนะคะอีกทั้งยังได้ไพ่ Queen of Swords ด้วยค่ะคนเกิดวันศุกร์นะคะทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จนะคะนอกจากที่ตัวคุณเองจะแข็งแกร่งแล้วยังมีคนที่คอย support สนับสนุนด้วยอะนะคะเดี๋ยวสรุปให้ฟังท่านที่เกิดวันศุกร์นะคะถ้าท่านใดมีจิตเป็นกุศลนะไม่มีเวลาไปวัดไปมูไปทำบุญเนื่องด้วยติดภารกิจทางด้านการเงินการเดินทางเวลานะคะก็สามารถที่จะสวดบทสวดมงกุฎพระพุทธเจ้าได้นะคะ อย่างแรกไพ่ที่ขึ้นมาแนะนำนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เมื่อคุณสวดบทนี้แล้วนะคะคุณอาจจะเพิ่มพลังให้กับตัวเองนะคะอย่างเช่นฟังธรรมก่อนนอนนะคะหรือฟังบทสวดแนวคิด ข้อธรรมะนะคะของคุณดังตฤณก็ได้หรือว่าจะเป็นอาจารย์ยอดก็ได้ก่อนนอนนะคะก็ขอให้ฟังธรรมนะคะเมื่อสวดบทนี้แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะป้องกันคนที่เข้ามาหลอกลวงเอาผลประโยชน์จากคุณแล้วก็ดึงดูดคนที่มีสัจจะวาจารักษาสัจจะวาจาให้กลับมาทำเรื่องต่างๆให้กับคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะส่วนคนที่หลอกลวงคนที่ไม่จริงใจหรือเข้ามาเอาผลประโยชน์ต่างๆก็จะแพ้ภัยตัวเองในท้ายที่สุดนะคะอันนี้ก็เป็นการป้องกันคนที่เข้ามาเอารัดเอาเปรียบคุณมาหลอกลวงแบบหน้าซื่อใจคดกับคุณนะคะสำหรับคนเกิดวันศุกร์แต่ถ้าใครไม่ได้เจอเรื่องใดๆในสิ่งนี้เลยก็ไม่เป็นไรไม่ต้องตกใจนะคะเดี๋ยวสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะอวยพรหลังจากที่คุณสวดบทสวดมงกุฎพระพุทธเจ้าแล้วพลานุภาพจะอวยพรให้ในเรื่องแรกเลยคือ หากคุณติดขัดปัญหาทางด้านการเงินจะมีคนคอย support ช่วยเหลือนะคะอันนี้วางใจได้เลยว่าในเดือนตุลาคมนะคะหากคุณติดขัดปัญหาอะไรใดๆโดยเฉพาะเรื่องของทรัพย์สินเงินทองการลงทุนหรือ หาก ขัดสนมากๆอะไรเงี้ยก็ยังมีคนที่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือหรือให้ความสุขสบายให้ความคล่องตัวกับคนเกิดวันศุกร์ชาววันศุกร์ได้มากขึ้นนะคะนอกจากนี้แล้วไพ่ Four of Wands ไพ่สี่ไม้ขึ้นคุณจะได้รับการสนับสนุนที่ดีค่ะไม่ว่าจะเป็นจากเพื่อนร่วมงานนะคะหรือว่า จากเพื่อนสนิทนะคะในชีวิตในสังคมเรื่องส่วนตัวของคุณนะคะก็จะมีคนที่คอยสนับสนุนประคับประคองนะคะคอยช่วยเหลือกิจการงานนะคะถ้าจะทำกิจการในครอบครัวคนในครอบครัวก็จะช่วยเหลือซึ่งกันและกันจะเสริมพลานุภาพให้มีความสามัคคีในการทำงานในครอบครัวนะคะในสังคมรอบข้างของคุณเนี่ยจะสามารถที่จะดำเนินกิจการงานทุกอย่างให้เป็นไปอย่างราบรื่นและสำเร็จดังเป้าหมายนะคะอันนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อวยพรให้สำหรับคนเกิดวันศุกร์มาแล้วนะคะและเรื่องสุดท้ายสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะมาช่วยเสริมพลังค่ะหลังจากได้สวดบทนี้แล้วจะมาช่วยเสริมพลังให้คุณเป็นคนที่เก่งและแกร่งมากขึ้นนะคะ Queen of Swords นะคะราชินีดาบจะทำให้คุณ มีพลังใจในการที่จะ ตัดสินปัญหา มีพลังปัญญาญาณในการตัดสินปัญหา มี logic มีตรรกะเหตุผลในการตัดสินใจในเรื่องต่างๆได้อย่างประสบความสำเร็จนะคะ โดยที่ ตัวคุณเองจะแข็งแกร่งและยืนหยัดต่อสู้กับสิ่งต่างๆ คนที่เข้ามาหลอกลวง คนที่เป็นคนไม่ดีเข้ามาหาผลประโยชน์อะไรพวกนี้ คุณจะสามารถมีพลังใจ มีพลานุภาพนะคะ มีอำนาจที่คอย support คุณอยู่เบื้องหลังจากการสวดมนต์บทนี้นะคะ เพื่อที่จะฝ่าฟันนะคะ คนที่เข้ามาหลอกลวงเอาผลประโยชน์ หรือคนที่เข้ามาแล้วตั้งใจจะโกง ตั้งใจจะหักหลัง ตั้งใจที่จะคิดไม่ดีจากคุณนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเมื่อสวดบทมงกุฎพระพุทธเจ้าแล้วนะคะไพ่ขึ้นดีมากๆเลยทั้ง3ใบนะคะอำนวยพรให้ทั้งเรื่องของ ไม่ติดขัดไม่ขัดสนในเรื่องเงินทองมีคนคอยช่วยเหลือกิจการงานใดๆก็มีคนที่คอย support นะคะมีคนที่คอย ปรึกษากันว่างั้นเถอะนะคะมีอะไรก็ยังมีคนปรึกษามีที่พึ่งพาทางด้านจิตใจที่ดีนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือ คุณจะมี พลังอำนาจในตัวเองที่ มองไม่เห็นแล้วคุณจะรู้สึกได้ว่าคุณมีพลังใจในการที่จะต่อสู้ฝ่าฟันสิ่งต่างๆที่เป็นอุปสรรคให้สำเร็จผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีในเดือนตุลาคมนะคะก็ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่มีอยู่ในสากลโลกและคุ้มครองคนเกิดวันศุกร์หากคนเกิดวันศุกร์ได้สวดบทนี้แล้วอำนวยพรให้ท่านเกิดความสุขสมหวังทุกประการอย่างที่ไพ่ขึ้นมาอวยพรนี้นะคะขอบคุณที่รับชมคลิปของเมย์และหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยขอให้ชาววันศุกร์ทุกๆท่านที่เกิดวันศุกร์มีความสุขสุขสุขสมหวังทุกประการนะคะ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ